พ่อคะวันหยุดเสาร์อาทิตย์นี้หนูอยากให้พ่อกับแม่พาไปเที่ยวทะเลจังเลยค่ะ พ่อไม่ว่างหรอกลูก ตอนนี้ที่ทำงานมีปัญหา เดี๋ยวหนูชวนแม่ไปเที่ยวแล้วกันนะ แต่ว่าพ่อคะพ่อไปแล้วนะลูกเสียเวลามาเยอะแล้ว แม่คะนานแค่ไหนแล้วที่เราไม่ได้ไปเที่ยวด้วยกันเสาร์อาทิตย์นี้แม่พาหนูไปเที่ยวได้ไหมคะ ได้เลยค่ะคุณผู้หญิง ดิฉันพร้อมให้บริการเต็มที่ ต้องการอะไรก็แจ้งดิฉันได้เลยนะคะ แม่คะ เงียบเดี๋ยวนี้เลยนะ แม่คุยโทรศัพท์อยู่เนี่ยไม่เห็นหรอ ประทานโทษทีนะคะคุณผู้หญิง ครอบครัวของฉันพ่อกับแม่ต่างก็ทำงานยุ่ง ไม่มีใครมีเวลาว่างให้ฉันเลย ตอนเช้าก็รีบไปทำงานกว่าจะกลับก็มืดค่ำทำให้เราแทบไม่ได้เจอหน้ากัน แม่คะที่โรงเรียนหนูมีประชุมผู้ปกครอง หนูได้รำเปิดงานด้วยนะคะแม่ หนูอยากให้แม่ไปดูหนูรำจังเลยค่ะ หนูก็รู้นี่ลูกว่าแม่งานยุ่งมากเลย เดี๋ยวแม่บอกพ่อให้ไปแทนแล้วกันนะ ก็ได้ค่ะแม่ อ้าวคุณลงมาพอดีเลย พอดีว่าที่โรงเรียนลูกมีประชุมผู้ปกครองอ่ะ คุณไปได้ไหมพอดีว่าฉันน่ะไม่ว่างเลย แล้วคุณคิดว่าผมว่างเหรอ แต่ละวันผมนอนไม่ถึง7 ชั่วโมงด้วยซ้ำผมไม่มีเวลาไปทำเรื่องไร้สาระอะไรพวกนั้นหรอก พ่อคะแม่คะอย่าเกี่ยงกันเพราะเรื่องของหนูเลย ไม่ว่างไปก็ไม่เป็นไรค่ะ เบื่อจังโทรหาเพื่อนดีกว่า แกทำอะไรอยู่หรอ ฉันก็นั่งเล่นอยู่บ้านเฉยๆ มีอะไรหรือเปล่า ฉันเบื่อไม่อยากอยู่คนเดียวเลย ฉันไปหาแกที่บ้านได้ไหม ก็มาสิจ๊ะ เฮ้ย ทำไมหน้าของเธอเหมือนคนอมทุกข์แบบนั้นล่ะมิวกี้ ก็พ่อกับแม่ฉันนะสิไม่มีเวลาให้ฉันเลย ต่างคนต่างหมกมุ่นอยู่กับการทำงาน ฉันรู้สึกเหงาแล้วก็ว้าเหว่จนไม่รู้จะหันหน้าไปพึ่งใคร ไม่ใช่แต่ครอบครัวเธอหรอกที่มีปัญหา ครอบครัวของฉันก็เหมือนกัน พ่อกับแม่ของฉันแยกทางกันตั้งแต่ฉันยังเด็ก แม่ของฉันไปทำงานที่เกาหลี นี่ก็5 ปีแล้วที่ไม่ได้เจอแม่ ทิ้งให้ฉันอยู่กับป้าที่โคตรดุ วันๆใช้นู่นใช้นี่ฉันสารพัดเลย ชีวิตฉันกับเธอเนี่ยไม่ต่างกันเลยเนาะ เราต่างมีปัญหาครอบครัวเหมือนกัน ถ้าที่บ้านมันน่าเบื่อ เราสองคนก็ไม่ต้องอยู่บ้านดีไหม ไปเที่ยวเปิดโลกกันเถอะ ก็ดีเหมือนกัน ต่อไปฉันจะเชื่อฟังเธอ เธอพูดอะไรฉันก็จะทำตาม จะว่าไปช่วงนี้เราไม่ได้เจอลูกเลยนะ คุณว่าไหม วันนี้เราหยุดอยู่บ้านกันดีไหมคะคุณ ดูซิว่าลูกจะกลับกี่โมง กลับมาแล้ว บ้านของเราเนี่ยมันช่างว่างเปล่าจริงๆเลย พรุ่งนี้เราจะชวนเพื่อนไปเที่ยวที่ไหนดีนะ คิดซิคิดซิ มิวกี้ลูกทำไมเพิ่งกลับบ้าน นี่มันกี่โมงกี่ยามแล้ว แล้วนี่ดูสภาพลูกสิทำไมเป็นแบบนี้ หนูเป็นยังไงเหรอคะแม่ หนูกินแอลกอฮอล์เหรอลูก หนูยังเด็กอยู่นะทำไมหนูถึงทำตัวแบบนี้ทำไมเหลวไหลแบบนี้ล่ะลูก พ่อแม่ส่งไปเรียน แต่ทำไมลูกทำตัวเสเพลได้ขนาดนี้ พ่อกับ แม่สนใจด้วยเหรอว่าหนูจะเป็นตายร้ายดียังไง หนูบอกพ่อกับแม่ไว้ตรงนี้เลย ว่าไม่ต้องเป็นห่วงหนู ไปสนใจนู่น สนใจงานของพ่อกับแม่นู่น หนูไม่อยากคุยกับพ่อกับแม่แล้ว หนูง่วง หนูขอตัวไปนอนก่อน บ๊ายบาย เกิดอะไรขึ้นเนี่ย ทำไมลูกของเราเปลี่ยนจากเด็กเรียบร้อยกลายเป็นเด็กชอบเที่ยวแบบนี้ พ่อแม่ว่าการที่ลูกเป็นแบบนี้เราสองคนก็มีส่วนผิดนะ ที่ผ่านมาเราไม่เคยมีเวลาให้ลูกเลย บางทีลูกอาจขาดความอบอุ่น จึงต้องไปหาที่พึ่งใหม่ ลูกของเราเลยติดเพื่อนติดเที่ยวแบบนี้ ต่อไปเราต้องทำงานให้น้อยลง และเอาใจใส่ลูกให้มากขึ้นนะแม่ ก่อนที่ทุกอย่างมันจะสายเกินแก้ เรามาปรับปรุงตัวกันเถอะ อ้าวพ่อกับแม่วันนี้ไม่ไปทำงานหรอคะ วันนี้พ่อกับแม่ว่าจะพาลูกไปเที่ยวทะเล ลูกว่างไหม จริงๆ วันนี้หนูนัดเพื่อนไว้อะค่ะ แต่ถ้าได้อยู่กับพ่อกับแม่หนูไม่ไปเที่ยวกับเพื่อนก็ได้นะคะ ที่ผ่านมาพ่อกับแม่ขอโทษนะจ๊ะ ที่ไม่ค่อยได้อยู่บ้านเป็นเพื่อนลูกเลย ต่อไปพ่อกับแม่จะใช้เวลาอยู่กับลูกให้มากขึ้น เราสองคนจะเป็นทั้งพ่อแม่และเพื่อนของลูกเองนะจ๊ะ เย้ดีใจจังเลย ถ้าอย่างนั้นหนูไปเก็บของก่อนนะคะ เราจะได้ไปเที่ยวทะเลกัน